สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์จับคู่มาเจอกับท่าน แน็กนะครับแน็กไม่มีน็อก ตัวตึงมหาลัยครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งอ่าหนึ่งศูนย์สองหกนะครับเรตติ้งนะครับ ปะทะกับไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้ ไอ ดี ของไก่เก้าฟ้าก็ ไพโรจน์นะครับไก่เก้าฟ้านะครับ มีคะแนนอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เองนะครับมาด้วยม้าโยงขวาอีกแล้วครับนะครับ ช่วงนี้ก็ตามที่ เอฟ ซี ขอร้องมานะครับขอม้าโยงขวานะครับไปครับม้าโยงขวาปะทะม้าโยงขวาของคู่ต่อสู้นะครับ ท่านแน็กจะเอายังไงครับท่านแน็กขึ้นขุนครับ อืมก็น่าจะเป็นม้าโยงขวาโคนผูกนะครับโคนผูกเม็ดของสีแดงนะครับ ไปครับขึ้นโคนขึ้นไปโคนเทียมอ้าว ม้าโยงขวานอกแบบนะครับของสีแดงนะครับมาแปลกๆอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับ อ่ะจังหวะนี้ก็โยกโคนขึ้นไป เป็นโคนก้าวร้าวเลยไหมนะ อ่ะดูก่อนนะครับ ดูคู่ต่อสู้แปรขบวนก่อนครับว่าจะแปรขบวนมาแบบไหนฉีกโคนออกมาทางด้านปีกขวานะครับของเรานะครับ อ่าเบี้ยบ่อพางก็ดีนะครับจังหวะนี้เล่นเบี้ยบ่อพางไปเลยนะครับ คู่ต่อสู้ไม่สนครับปักใส่เม็ดนะครับ ทิ่มใส่เม็ดเราต้องสวนด้วยการทิ่มใส่ม้านะครับเบี้ยชอ เบี้ยขอไข่แทงขึ้นไปครับคู่ต่อสู้เบี้ยนอกกินเข้ามาทันทีนะครับจะเห็นได้ว่าเรายอมเสียเบี้ยตัวในนะครับ แลกกับเบี้ยตัวนอกแต่เราได้แท่นเห็นไหมครับโคนเราสามารถขึ้นไปยืนแท่นสบายๆนะครับ ตอนนี้ม้าของสีแดงต้องหนีก่อนหนีไปแล้วครับ จะกินเลยไหม ครับ เขาไม่กินสองหนึ่งเลยไหมหรือว่า เราจะไหลโคนไปก่อนครับก็อยู่ที่ดุลพินิจนะครับนะครับจังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าก็เอาบวกไว้ก่อนครับนะครับ เพราะว่าโคนของสีแดงใช้งานไม่ได้นะครับนะฮะโดนเบี้ย สูงนะครับ สะกดทับ เบี้ยตำแหน่งขอไข่ ห้านะครับเป็นตำแหน่งของเบี้ยสูงสะกดทับนะครับ คู่ต่อสู้โยกเม็ดขึ้นมาเข้าสู่กลางกระดานหน้าขุนนะครับ จังหวะนี้เอาไงต่อ นะครับ ถอยม้ากลับมานะครับอยู่ในตำแหน่งของม้าโยงขวาเหมือนเดิมนะครับ เราจะตั้งทรงกันใหม่นะครับ คู่ต่อสู้ก็โยกม้าไปครับเป็นม้าเทียม อีกแบบหนึ่งนะครับ ไปครับดันโคนขึ้นไป คู่ต่อสู้เอาเรือมา กั้นคลองนะครับ กั้นคลอง โยกโคนขึ้นไปครับ นะครับโคนเราไหลไปไม่มีตัวไหนมาไล่เราได้นะครับ หรือว่าจะเอามาไปจับเม็ดจับเม็ดก็ยังไม่ได้อะไรนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสุดสัปดาห์ครับวันศุกร์สุดสัปดาห์ นะครับ เสาร์อาทิตย์มีโครงการจะไปเที่ยวไหนกันบ้างครับนะครับท่านผู้ชม อ่ะตรงนี้เราก็โยกโคนขึ้นไปคู่ต่อสู้ก็โยกเม็ดเข้ามานะครับ จะมาแทงไล่โคนเราหรือเปล่าแทงเบี้ยไล่เลยไหม อ่ะแทงเบี้ยไล่ขึ้นไปเลย ไม่ใช่ที่อยู่ของท่านนะครับกลับไปก่อนได้ไหมนะครับ เรามาดูกันต่อครับว่าเม็ด ของสีแดงตัวนี้จะทำยังไงจะกลับ จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะครับ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงท่านใดชอบนะครับ ติดตามทางช่อง YouTube นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับก็ ต้องการโดเนท นะครับต้องการที่จะสนับสนุนครับก็กดหัวใจครับมีหัวใจให้กดนะครับ อยู่ทางด้านขวามือนะครับต่อจากปุ่มไลค์ไปนะครับขวาสุดนะครับคู่ต่อสู้กินตอบมาแล้วนะครับ ได้เม็ดมาหนึ่งตัว ครับจังหวะนี้ เดี๋ยวคู่ต่อสู้ต้องยกม้ามาจับโคนเรานะครับโคนตอนนี้โคนมีม้าตัวเดียวผูกอยู่นะครับ ถ้าเราโยกขุนขึ้นไปครับนะครับไปอยู่ตากดม้ามาจับแล้วก็ดันขุนขึ้นไปผูกโคนแล้วก็ไล่เรือนะครับ ไปครับ คู่ต่อสู้มาอย่างไวนะครับพยายามจะโจมตีนะครับ ครับ ไอ ดี นี้ก็ยังเป็น ไอ ดี ใหม่อยู่นะครับ นะครับช่วงที่เริ่มต้นครับ ไอ ดี นี้นะครับ ก็คะแนนก็สามารถโหลดได้ใน Play Store ครับฟรีครับนะครับ คะแนนเริ่มต้นนะครับถ้าเราล็อกอินแล้วนะครับ ล็อกอินทาง Facebook ก็ได้ทาง ไลน์ ก็ได้นะครับทาง Google ก็ได้นะครับทางอีเมลครับ นะครับ เราก็สามารถตั้งชื่อได้นะครับ หรือตอนล็อกอินใหม่ๆเขาก็จะเอาชื่อตามที่เราตั้งไว้นะครับ ตั้งแต่ทีแรกนะครับชื่อ ไลน์ อย่างเงี้ยครับนะครับ คู่ต่อสู้เอาเรือมาผูกนะครับ เรือมาผูกแล้ว จังหวะนี้สมควรที่จะทิ่มนะครับทิ่มใส่ม้านะครับ ม้าหนีกินเบี้ย บังคับให้คู่ต่อสู้ต้องเอาเบี้ยมากินครับเบี้ยมากินเราก็จะได้แท่น นะครับ หรือว่าเราจะเอาเรือมากดก่อน คู่ต่อสู้กินกินกิน เอาเรือมาผมว่าน่าจะช้าไปนะครับ นะครับ เอาแบบไวๆนะครับก็ ปักเบี้ยนะครับใส่ม้าเข้าไปนะครับปักสาวแหวกลังนะครับน่าจะดีที่สุดนะครับ ไปจับม้าเดี๋ยวเดินผิดจนได้นะครับ ครับบางทีบางทีมือไปโดนนะครับ โดนแค่สะกิดนิดเดียวครับก็เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเลยนะครับจังหวะนี้ทิ่มใส่ม้านะครับใส่เบี้ยดีที่สุดนะครับ เพราะคู่ต่อสู้เอาเบี้ยกินเราจะใช้ม้ากินนะครับจะเห็นได้ว่าเรามีสองแท่นเลยนะครับแท่นโคนกับแท่นม้าใช้ม้าครับม้ากินลุก รุก ไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันนะครับ คู่ต่อสู้ขยับไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ เอาเรือมากดกินเบี้ยไหมเบี้ยฟรีอยู่แล้วนะครับ ก็ ยังไม่หิวครับนะครับ ก็ปล่อยไว้ก่อน เอาม้าขึ้นไปต่อม้า เพราะม้าตัวเนี้ยของของคู่ต่อสู้นะครับที่ตำแหน่ง งองูหกนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับค่อนข้างที่จะเก่ง นะครับเพราะว่าจับโคนเราอยู่จับเบี้ยเราอยู่นะครับ ก็ละลายตัวออกทิ้งครับนะครับ มาจับโคน จับโคนนี่ ถ้าเราหนีโคนจะไม่ดีนะครับก็ได้จังหวะ นำเรือทางด้านปีกขวาที่ไม่ได้ใช้งานนะครับมาผูกโคนไว้นะครับ คู่ต่อสู้รุกครับรุกก็นำโคนกินกินเข้าไปเรียบๆนะครับ นะครับ กินเข้าไปเรียบๆคู่ต่อสู้ก็ต้องใช้เบี้ยกินอย่างเดียวครับ ใช้ตัวอื่นกินไม่ได้นะครับ จังหวะต่อไปแค่ใช้ม้าครับม้าไปไล่เรือ จับกินเรือจับกินเบี้ยนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไง คู่ต่อสู้ชะงักครับ ก็ต้องหนีเรือครับหนีเรือยอมเสียเบี้ยนะครับ คือเป็นแต้มที่ดีที่สุดครับเก็บตัวใหญ่ไว้นะครับ อ้าว ไหนเดินเงี้ย ทิ้งเรือครับเราก็ใจดีครับ นะครับเอาม้ากินโคนเข้าไปนะครับถ้าเราม้ากินเรือก็คือม้าแลกเรือใช่ไหมใช่ไหมครับอ่าจังหวะนี้เราก็กินโคนก่อนนะครับให้โอกาสนะครับ เรือได้หนีนะครับอ้าว เรือไม่หนีอีก อืม เอาไงเนี่ยนะครับ ก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับอ่าเกมนี้ก็จะเล่นๆหน่อยนะครับอ่ะเอาเรือกินเบี้ยแล้วกันครับนะครับ ให้โอกาสนะครับให้โอกาสคู่ต่อสู้ได้หนีเรือนะครับ หนีเรือมาไว้ข้างโคนนะจะไปกินจะไปกินครับนะครับ ที่แรกว่าจะกินนะครับว่าจะสายโหดสักหน่อยนะครับ เอาเรือกินดีกว่านะครับคู่ต่อสู้ถอยโคนถอยเรือกลับไป เราก็รุก ลุกไม่ได้นะครับอ้าวโคนมาแบบนี้อีก เอเรากินโคนฟรีไหมถ้าเอาเรือลุกตรงกลางนี่ก็ได้กิน ได้กินโคนฟรีนะครับอ่ะไม่เอาแล้วครับ นะครับให้โอกาสมาสองรอบนะครับคู่ต่อสู้นะครับ เหมือนจะไม่เห็นหรือเปล่าครับผมว่าไม่เห็นแน่ๆครับ แบบนี้ก็โอ้โห โดนกินฟรีไปหลายตัวครับก็ยอมแพ้ไปเลยในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ท้ายคลิปนะครับสวัสดีครับ